สวัสดีครับ กลับมาพบกับเสี่ยสอ Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Honda Nova Dash นะครับ อีกเช่นเคยเนาะคันนี้เป็นปี 39 นะครับ เป็นรถที่เก็บงานมาถือว่า ใช้งานได้เลยนะครับ ชุดสีสวยๆ เดี๋ยวผมขอให้ดูชุดสี ของคันนี้นะครับ ความเงาฉ่ำของสีนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนียนตานะครับ สวยเลย คันนี้ไม่ใช่รถปั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถเก็บสภาพมาพอสมควรนะครับ ราคาประหยัด ขอปรับไฟปรับแสง โอเค คันนี้นะครับ เอามารีวิวแล้วก็เอามานะครับให้ FC นะครับได้ชมเนาะราคาประหยัดประหยัดนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ Honda Nova Dash นะครับสายยุค 90S นะครับ โอเคก็จะมารีวิวกันคร่าวๆพอประมาณนะครับ คันนี้จดทะเบียนเป็นปี 39 นะครับ สีดำนะครับตรงเล่มเลยนะครับ ชุดสีคันนี้ใหม่นะครับ สวยๆเงาเงาไฟหน้า เบิกใหม่นะครับ งาน HM เนาะสวยๆ ไฟเลี้ยวนะครับ เบิกใหม่หน้าหลังซ้ายขวานะครับ งาน HM นะครับ ล้อหน้าเป็นล้อทองนะครับ รัดยางใหม่เลยเบิกใหม่ให้นะครับ ใช้งานยาวๆเนาะคันนี้ก็ เอกลักษณ์เดิมนะครับ จานดิสนะครับ ติดรถมานะครับ สภาพโอเคสวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ขึ้นซี่ลวดใหม่สวยๆเงาๆนะครับ หม้อน้ำเดิม หม้อน้ำติดรถมาเดิมๆนะครับ ดูชุดสีความเงาของสี เครื่อง สเต็ปเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมติดรถมานะครับ ไม่ได้ ทำการใดๆทั้งนั้นนะครับ ติดเครื่องมาก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับผม ชุดสีโครงเก็บงานมาสีสวยนะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ ปลายใหม่นะครับ ติดรถมาสวยๆเงาๆเลยนะครับ หลังเป็นดิสนะครับ เป็นดิสเบรกติดรถมาไม่ได้ทำสีเนาะก็สภาพการใช้งานเนาะราคาเร้าๆล้อหลังก็ สีทอง ยาง IRC นะครับ เครื่องซีลวดใหม่สวยๆเลยนะครับ กันตกหลังเป็นกันตกเดิมเนาะติดรถมาก็ทำสีเก็บสภาพให้มันสวยๆครับไฟหลังเดิมติดรถสแตนลีย์นะครับอันนี้สแตนลีย์ ไฟหลังนะครับเบิกใหม่ไอไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบิกใหม่นะครับ สวยๆเลย ด้านฝั่งนี้เป็นโซ่สเตอร์เดิมติดรถนะครับก็ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ชุดสีชุดโครงเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆสะอาดตานะครับ ชุดสีสวยมากครับ คันนี้จะบอกว่าเก็บงานมาเยอะพอสมควรนะครับก็ประกับไฟก็เบิกใหม่นะครับสายคลัตช์สายคันเร่งเบิกใหม่สายโช้คเบิกใหม่ไม่นะครับหาซื้อสภาพดีๆมาใส่ครับเพราะว่าตอนมาเนี่ยระบบไฟไม่ติดเลยนะครับ ไมค์ก็หักนะครับกุญแจเบิกใหม่ให้นะครับงานเก็บมาพอสมควรแผงคอ สวยๆนะครับ มาดูใต้เบาะของเราก็ถังน้ำมัน สีสวยเก็บสภาพมานะครับ2ทีถังพักน้ำใช้ได้ปกติแบตเตอรี่เบิกใหม่ไล่ระบบไฟหมดนะครับเพราะตอนมาระบบไฟรถคันนี้ ไม่ติด โอเค เดี๋ยวผมให้ดู สภาพโดยรวมสวยครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทง่ายๆทีเดียวติดเลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้ปกติทุกอย่าง ท่อนุ่มๆนิ่มๆ บิดติดมือครับคันนี้ สวยๆเลย นะครับ ก็โอเคคันนี้นะครับผมเปิดราคา ไว้ที่ 19,500 บาทนะครับคันนี้เนาะเอกสารครบเล่มมีนะครับขาดเกินนะครับคันนี้จัดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับใครสนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องทาง YouTube นะครับเสี่ยสอ Channel แล้วก็แฟนเพจนะครับเสี่ยสอซื้อขายรถมือสองสภาพสวย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ2ช่องทางในการติดต่อนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ